วันนี้จะพาทุกคนมาดูคุณแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษา กินกล้วยกินแตงนะคะ ที่ เอฟ ซี เอามาฝากนะคะ
มาใช่
แต่เจ้าตัวป่วนจะกินสายยางแล้วนะคะทุกคนคะ
น้อง อย่างลูกกินไม่ได้
คุณแม่นวลจะสู้น้องสุพรรษาได้หรือเปล่านะคะ ดูนะคะทุกคนคะ เอาแล้วค่ะ น้องแกล้งคุณแม่แล้วนะคะ ดูนะคะทุกคนคะ
ขาดแล้ว
สุพรรษาชนะนะคะ เอาแล้วค่ะ พ่อควาญจะอยู่ไหมคะ พ่อควาญจะเอาอยู่ไหมคะงานนี้
อ่านี่เอากล้วยล่อเลย
ดูนะคะทุกคนคะ
เอาน้องสาวจ๋า
ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอม
เนี่ยนะโตโตหลุด
สายยางนี้เป็นของสุพรรษาแต่เพียงผู้เดียว
น้องสาวจ๋านี่กล้วยลูก
ดู ดูนะคะ ดูนะคะ ไม่สนใจนะคะ โอ้ สุ สุพรรษาสยบพอกล้วยนะคะ โดนหลอกแล้ว ตาอ้วนโดนหลอกแล้ว โอ้ เอากล้วยป้อนคุณแม่อีก โอ้โห เก่งจังเลย สุพรรษาเก่งจังเลยลูก ขี้แย่งนะเราเนี่ย
อ่านี่อ่ะ
ดูนะคะ
น้องสาวจ๋ามานี่เลย แล้ว
มามามา
อ่ะ
มากินน้ำเร็วๆมา มา มา มา
ไปแล้วนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ พาไปลงอ่างนะคะทุกคนค่ะ พาไปลงอ่างนะคะ ที่เก่าที่เดิมที่ประจำของเต้าอ้วนนะคะ
มาลิลลี่มา
ลีลานะคะ ลีลานะคะ ดูดูดูค่ะ ไม่ยอมไปนะคะ ลีลามากเลยนะคะ ฟอร์ม จัดฟอร์มเยอะมากเลยค่ะ วันนี้จะไปถึงอ่างไหมเนาะ ดูนะคะ ดูนะคะ ไม่สนใจพ่อควาญหมูเลยนะคะ สงสัยแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษารวมหัวกันหลอกล่อพ่อควาญหมูแน่นอนเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห โอ้โห ดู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  ดูความร้ายกาจของเจ้าอ้วนค่ะ ดู โอ้โห ดูค่ะ ดูค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ตักลิลลี่ ตักเลยตัก
ดูนะคะ ดูนะคะ
ยี่ ดูอ่างเฮ้ยเฮ้ย
ดูนะคะ ดูนะคะ จะแกล้งอะไรพ่อควาญนะคะ ดูนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
แสบจริงๆ
ตักลิลลี่ตัก ลิลลี่ถอย
ไปละไปละ
ถอยถอยถอยลิลลี่ถอย
ไปละ
ถอยมาหมุนมา หมุนทู เออ ตัก
<laughs>
ถอย ตักเออตัก
ดูนะคะ สองแม่ลูกจะไปไหนคะ เจ้าอ้วนจะขึ้นต้นไม้หรือเปล่านะคะ ดูค่ะ อ่ะ อ่ะ จะปีนต้นไม้ โอ้โห ถ้าสุพรรษาขึ้นต้นไม้นี้ได้สุดยอดแล้วนะคะทุกคนคะ ดูความพยายามนะคะ อ่ะ อ่ะ เอา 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 ดู ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห จะพาแม่ไปอย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนคะ ดูนะคะ ระหว่างแม่กับลูกใครจะยอมนะคะ ใครจะยอมว่า จะฟังความคิดเห็นของใครว่าใครจะไปตรงไหน จะใครจะยอมอยู่กับใครนะคะ ในที่สุดนะคะ เอาแล้วค่ะ วิ่งไปไหนคะ โอ้โห วิ่งไปแล้วนะคะ วิ่งไปแล้ว อ๋อ พ่อควาญหมูเรียกกินกล้วยนี่เอง มีของมาล่อนี่เอง ดูดูค่ะ ดูค่ะ เข้าบ้านแล้วนะคะ บุกบ้านนะคะ ได้สายยางอีกแล้ว พอแล้วพอแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ และอย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะ และรับชมผลิตภัณฑ์แหวนหางช้างบ้านช้างโมเดลนะคะ ได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก นะคะ ก็เข้าไปติดตามและรับชมดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนสามารถทักเพจได้เลยนะคะโอ้โห ลินคลุ้งเลย ดูดูดู โอ้โห งอนนะคะ ไม่ยอม นั่งลงเลยค่ะ โอ้โห สุดๆเลย เจ้าคนนี้